วันนี้วันที่เท่าไหร่ฮะ วันนี้18หรือ19วันนี้ วันนี้วันที่18ก็มีคณะศรัทธาญาติโยม อะไรชุมชนดอนตำแยแล้ววันนี้เนาะ ได้มาถวายภัตตาหารเพล แก่พระภิกษุสามเณรวัดหนองหัวฟาน และพระภิกษุสามเณรที่มาเรียน นักธรรมชั้นตรีโทเอกที่วัดหนองหัวฟานนะ เป็นยังไงเด็กอยู่ตะไคร้ด้านนี่
โอ้ก็อยู่ก็ผมจ่อย
จ้าจ้า โยมพ่อบุญเป็นไงหนึ่ง
แข็งแรงอยู่ยังปึงอยู่ยังเก่า
นี่โอ้คนปึงเนาะ
จ้ะ
<laughs> จ้าจ้าจ้า
ยังแข็งแรงอยู่
จ้าจ้าดีแล้วจ้าบ่เจ็บบ่ป่วยก็ถูกดีแล้วอาสาธุจ้าจ้า มีใครมาดามีใครมาดาวันนี้ก็ชุมชนดอนตำแย ลูกหลาน พ่อใหญ่ฮด แม่ใหญ่ดำก็มา <laughs> ลูกพ่อใหญ่ดำแม่ใหญ่ นั่นเดนั่นเดก็ดูอยู่ดอกจ้าเคยทำนาด้วยกันอยู่จ้าจ้า ลูกหลานพ่อใหญ่เปลี่ยนพ่อใหญ่ป่วยก็มาอยู่พี่ปิว ลูกแม่ใหญ่แก้วพ่อใหญ่พูนก็มา ลูกแม่สว่างพ่ออินก็มา ลูก แม่ใหญ่ มวย <laughs> แม่ใหญ่อวยพ่อใหญ่เลย
ใหญ่พูนค่ะ
พ่อใหญ่พูนก็มา <laughs> อันนี้ละนี่ละนี่ละคนนี้ละ คนนี้ลูกพ่อใหญ่น้อยไม่ใช่นี่ <laughs> อันนี้ลูกพ่อใหญ่บุญแม่ใหญ่เจียวก็มา ยกเข็มทอง <laughs> อาจารย์มหาน้ำปางก็มา